บ้านสวนพร้อมอยู่นะครับ บ้านสองห้องนอน สองห้องน้ำ จันทบุรีนะครับ เทศบาลเมืองจันทบุรี นะครับ บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ ราคาดีมากนะครับ หนึ่งไร่ยี่สิบหกตารางวา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทนะครับ นี่ครับสำหรับผู้ที่อยากมีบ้านสวนนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับทุเรียนปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จะปลูกผักทำสวนได้หมดนะครับพิกัดมะขามจันทบุรีใกล้ตลาดนัด คลองถม มะทายนะครับใกล้โรงพยาบาลแหล่งราชการต่างๆเยอะแยะนะครับหนึ่งไร่ยี่สิบหกตารางวาบ้านสองชั้นสองห้องนอนสองห้องน้ำครับทุเรียนยี่สิบหกต้นให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ครับ เรื่องน้ำไม่ต้องกังวลนะครับมีใช้เหลือเฟืออยู่ใกล้สระหลวงนะครับ ดึงขึ้นมาได้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับเป็นเหตุผลของผู้ขายนะครับ หนึ่งไร่ยี่สิบหกตารางวานะครับราคาจับต้องได้นะครับ ล้านเศษๆนะครับ นี่ครับ ล้านแปด หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทนะครับสนใจนัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้ครับฝากไว้ด้วยครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าเข้ามาชมช่องนี้ก็กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม